เราอะ
เอามาแล้ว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 
เก้าอี้นี่ก็มีพี่ อ๋อ เอาว้าว
นี่
นอกจากจะมีคังเยโร่แล้วมี
แนะนำตัวหน่อยครับแนะนำตัวหน่อยครับ สวัสดีครับพบกับ Toonztoyz อีกแล้วนะครับ <laughs> ครับ
ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรดี
นี่นะครับวันนี้เราจะมีรีวิวนะครับนี่นะครับอันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับเจมส์
vanguard
นะครับ
CP04
04นะครับซึ่งเขาขายเมื่อไหร่ครับ
ขายแล้ว
ขายแล้วนะครับ
นานแล้วนานแล้ว
เรียกว่าเรารีวิวย้อนหลังนะครับ
ย้อนหลังไง
จัดการได้เลยนะฮะ
ให้ออกกล้อง
ฮะ
ฮึบ
ออกทำไม
เอาไปเฮ้ยผมไม่รู้จักช่องอันโด่งดังเหรอวะ
เอ้ย อันโด่งดังนะ800 ซับนะบอกไว้ก่อน
แล้วส่วนไปตัวหนึ่ง
ลบศูนย์ไปตัวหนึ่ง
ลบ 0 2ตัวเปล่า
ชอบ บล็อกนี้จะได้อะไรฮะ ได้กิฟต์นะฮะ
โอ้ได้ dark ว่ะอันนี้มันสุ่มหรือว่าไงวะ อ๋อสุ่ม
สุ่มนะครับนี่
น่าจะสุ่ม ได้ dark ไม่ได้เล่นอ่ะ
กล่องนึงมีกี่ซองฮะ
20มั้ง มันจุการ์ดทั้งหมด25นี่บอกไหมจำไม่ได้ไม่ได้เปิดนาน
ทำไมเพิ่งมารีวิวตอนนี้กัน
ต่อ รายการเราไม่เน้นรีบ
ชั่วโมงหนึ่งอ่ะ
หิวเกิน
เอาชั่วโมงหนึ่ง
อันนั้นก็ช้าเกินไป
เอาชั่วโมงหนึ่งพอ
จะดูนะฮะว่าเราได้ ถ้าฉีกมานี่โดนปั๊มฟอยล์นี่ปั๊มทองนี่ คอนเทนต์เลยนะ
ไม่มีอะไร
ทำทองขาดเงี้ยเหรอ
ไม่มี
ต้องลองดูคอนเทนต์ดู
มาเดี๋ยวช่วยเปิด
อะไรที่มันไม่มีอะไรครับ
ไม่มี
เหมือนเห็นคนเจ๊ง
ไม่จริง
มีฟีเจอร์ฟอลสี่ลูก แล้วก็ไอ้แก๊งหุ่นยนต์นี่พี่ แค่เนี่ยพี่ลองดูว่าพี่จะเอาอะไรบ้าง
เฮ้ยยังไม่แตะ SP สบายเลย
คลิปอื่นเขารีวิวกันยังไงนะครับแล้วเฮ้ยลายเซ็นมาลายเซ็นนี่
เฮ้ยมีลายเซ็น นี่
ดูด้วย God Hand Catcher
ได้ลายเซ็นแล้วนะครับนี่ อิมมา อะไรวะ Imaginary Gift นะครับลายเซ็นนะครับ
การกิฟลายเซ็น
เราไม่เปิดแยกแคนแบบ YouTube ช่องอื่นนะ
นี่นะฮะ
ขี้เกียจ ผมเราไวแล้วหาของหรูอย่างเดียว
เน้นไวเหรอคุณ
เฮ้ย VR ออกแล้ว
ใช่
อะไรอะไรอะไรเอ้ย
เหมือนเมื่อกี้เอมามันก็เปิดออก
อันนี้ใบละ50
เอมามันเปิดเลยอ่ะไม่สนใจ
ใบละ
อีกสองอัน
ฮะ ผมไม่รู้
Ghostbuster Dragon นะครับนี่ครับ
ไม่รู้มันจะมีปั๊มทองหรือเปล่า
นี่อะไร
เฮ้ยซันเกคิ
มันเกคี
ครับนี่ Hand of Stage
ครบแล้วล่ะ
ครบรอบครบรอบ VR ครบรอบ
ไม่น่าจะมีปั๊มทองแล้วเพราะว่าออกอันนี้ไปแล้ว
เอ้ยชิรายุกิเฮ้ยไงมาละ
ไหน
อันนี้ดา
ดาร์ก
นี่
เฮ้ย
มีแค่นี้แหละ
สำหรับการรีวิวของเราวันนี้นะครับก็ได้จบลงแล้วนะครับภายใน3นาทีนะครับ ที่อื่นเขารีวิวกันยังไงไม่ทราบนะที่นี่รีวิวแบบนี้นะฮะ
เรียบร้อย
สำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะฮะ Toonztoyz นะฮะ
ตัดลง YouTube
นี่
เอ้ย
ยังไม่ได้เลยมั้ง3 นาที
เราดู SP
SP นะ SP
นี่ไง SP ไร้กรอบ
อันนี้ OR เอ้ยโอ
SP ไง มันจะไร้กรอบ
แล้วก็มีนี่
SP หนึ่งใบ
เอาซอสเบเกอร์ก็เป็นก็ติดกับเขาด้วยเหรอ
มันก็ติดอยู่แล้วนี่
มันไม่เขียนเหรอมันไม่เขียนหรอว่าอะไรแบบลงอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอะ limited อะ ที่ว่ามี100 ใบมีอะไรเงี้ย
ไม่มั้ง ไม่มีหมดละหมดละมีแค่นี้ SP สองใบ
หมดแล้วหมดแล้ว โอเคครับ จบคลิปแล้วครับจบคลิปจบคลิป
อ้าวแล้วไอ้นี่เอามาทำไมอ่ะ
ไร้ประโยชน์ครับ
โอ้